เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมกับกบยางjackzomini สามเซนครับจะมีผลงานหรือเปล่าครับวันนี้ กับไม้ ธรรมชาติ อยู่ครับผมไม้เดียวเลย อืม ไม้เดียวเลยครับผม โอ้ไซส์โอเคนะครับผมไซส์สวยเลย นี่ครับไซส์ปลา อ้วนๆเลยครับผม กับหมายธรรมชาติครับ แอ่งเก็บน้ำ กลางป่าสับปะรด ก็ราวๆสัก สามสี่ขีดได้ครับผม เต็มปากเต็มคำครับกับกบยางjackzomini สามเซนสีเขียว สุดยอดครับผมกบยางแจ็คโซ